หยัง มึงบ่เคยเห็นกูติ มาเห่า ลูกสาวก็นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยสบายดีทุกคน เห็นพ่อไทยอันหน้าเตรียมสิปลูก ทางลูกเคยตอบมาว่ามันหากะลงว่าซั่น มันไทยได้จังหายล่ะพี่อ้าย
อะไรสองสามสี่ห้องสี่
หากะได้สามสี่คอง อือฮึ เหม็นยังวะ โอ๊ย
ตก
เหม็นขี้ตก โอ้ ฮาเราเจ้าสิขุดคุ้มไถเอาบ่พี่อ้าย
อืมใช้เอาสูงร่องเลย
โอ้ แนวนั้นบ่เออโหพี่น้อง
อืมจังไฟข้ามเขาค่อยเอาน้ำ
เออ โดยโดยโดย โหพี่น้อง
เติมมันแล้ว ไม่เห็นแล้วมันสิได้เติมแล้ว
เออพ่อเฒ่าพ่อยายเงียง พ่อยายแปรเฮ็ดแล้วหาก็ได้สามสี่ข้องว่าซั่น มันไปใช้เบิดมื้อจังหาก็ลงไถ
กาแฟพุ่น
ไปเอาพุ่น ได้สี่ชอบนี่
กาแฟอันของใส่เลยจ้ะ
โอ้ ไปเอาพุ่นฮักกะมาว่าซั่นซะ สบายดียายแปร อื
สบายดีพี่น้องเจ็บสันหลังเจ็บแอว
ม โอ้ย มึงดูกันบ่มาเช้าเดียวละเจ็บแล้วบาดนี้เฮ้ยเป็นนำกันบ่มาซะนะเฮ้ย อือ เด้
อะไร
เป็นได้อีลอยแปนบ่อีลอยสั่งพี่น้องบ่เห็นหอนหัวไก่
เรียน มาแต่โคกแล้วก็เช้านี้เช้าใหญ่ไปอัน หาสิสิพอได้เงินประกันภัย
ฮะไปหากี่ซี่ พี่นะ
ได้เงินแสนหนึ่ง
ไปหากี่ซี่นะได้จักโลเฮ้ย
ในสองโลกว่า
ไผซื้อนะ
ไว้สุดท้ายวันนะวงมาแต่ข้าวแหละ
กูยมือขายให้บ้านนาโมงพี่น้องโลเท่าไรจึงว่าได้เป็นแสนนะเฮ้ยสองโลกว่านะ ฮะ
โลละสามสิบห้าเอ้ยไป
เออ
ไปขี่ เขาได้เงินประกันภัยเนี่ย
อืมอันจังว่าพ่อใหญ่แม่บักแทนตายพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แม่บักแทนตายแม่บักแทนก็สิขึ้นมาแล้ว
อันแล้วอยู่น้ำไฟตะกี้นะ
อยู่นำลูกชายเราเนี่ยผู้ใส่แว่นนะผู้ซื้อวันนะ <coughs> ตายอยู่เฮือนรับผู้ใดลงศพอยู่เฮือนรับผู้ใด แม่บักแทนก็สิขึ้นเมื่อละมาบ่ทันใจมันผู้พ่อใหญ่ซ้ำ
ถ้าเราไปสิตายอยู่เฮือนหลังนี่เนาะ
ฮะ
แต่เก่าเราอยู่เฮือนหลังดิน
เออเรามาอยู่น้ำลูกชายลังดินบัดตายแล้วเขาเอาไปเฮือนเราเอง ผู้อีซีกับพี่น้องเอ้ย
มันลูกสาวบัดตายก่อนเนาะ
อืมลูกสาวผัดตายอยู่คุกแม่ทอน
ลากอะ
อีซี กูโทรมาคือบ่ฮับ แบดเบิดอีตายหนาวมึงเอ้ย
แล้วเขาไปแล้วก็เอาลงป่า
บ่ฮู้เด้ย ยังก็บ่ได้ถามมันบ่แล้วมันขึ้นมาบ่ได้ยังถามมันขึ้นรถแล้ว น่าสิขึ้นมื้อแลงหรือมื้ออื่นนี่แหละจักเขาสิเอาลงมื้อใด
เนี่ยเป็นมือ
มื้อนี้วันศุกร์ เสาร์เอาลงบ่ได้บ่วันเสาร์เฮ้ย
ก็ลงวันเสาร์แหละ
มื้อนี้ศุกร์มื้ออื่นเสาร์ไปสิมาฮื้อจั่งใดอีก มื้อฮื้อมันก็เป็นวันอาทิตย์แต่ว่า
มื้อนี้วันประหัสเพิ่นมื้อ
วันศุกร์โอ้ย ไปสิเที่ยงได้ได้อีก ตลาดบ้านชีสว่างมื้อนี้เขาลังไปแซวๆแลงวันศุกร์ ตายคืนแล้วบ่ยายแปร โอ้ย มันประหัดบ้าจ้ะบ่ ครอบอยู่แต่ไร่แต่นาจะลงถีบลงแดน
ไปหรือซี่ก็ยังอยู่ยับย่างเขาไปบ่หึง
อืมเฮ้ย
มันยังใหม่
บ่มีไผหา
อ่ะ
ห้าคนไปโลดเฮ้ย
อื่นว่าสิไปดอนนะมื้ออื่นนะไปบ่ได้
ไปผู้เดียว
โอ้ยของเขาไปต่อยนะกัน
ต่อยเอาบ่
เออ
โอ้โตคือบ่ชวนพ่อใหญ่เงี่ยงไปนำเฮ้ย
เพิ่นมาไปได้เพิ่นสิ
เพิ่นสิขุดขุม
เพิ่นสิเพิ่นสิธุรกิจตัวนี้เพิ่นน่ะ
อืมเมียก็ธุรกิจอัน
ทำไม
ขึ้นขี้ซี่ผัวก็ธุรกิจอันปลูกผัง
สูตรใช้สูตร เออธุรกิจให้มัน
อีซีมันขุดหยังมันสิปลูกหยังตัวน่ะ
เออถั่ว
เอฟ ซีถามว่าน้องซีหยุดแล้วบ่สิไปทำผมหยุดแล้วนางสิเก็บเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกินกับซื้อนายผักนายหญ้ามาปลูกพี่น้องเอ้ยนางบ่เฮ็ดแล้วเด้อ นางรู้จักความอยู่เด้แหละ นางสิหั้นเด้กำลังขุดอยู่ นางเงินเก็บเงินไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
ใช้จูบน้ำน้องเขาพูนแล้วมา
โอ้นาสิไปคิดหนักเนาะพี่อ้าย
อันหมอวีก็ยืม
เอาให้พอแห้ง
แม่มันแท้นี่แหละมาพวกมานี่แหละ เพราะใส่น้ำมัน หมดแล้วก็สิฮักให้ดอก
อีร้อยพังเอาเด้ออีร้อย
<laughs> สิฮักสิต้มอยู่ดอก
อีร้อยพังเอาเด้อแม่จะว่าเอานะ
มัน แต่ว่านี่มันใช้อีกโอ้ย มันมีสักบาท
โอ้จิแม่นไห้นี่นำ
ตายย่ำเขาโอ้ย
ประมาณหาหกไห้พี่น้องเนาะ บ่เฮ้ยมันสิปลูกหยังอีซีขุดนะเฮ้ย
มันปลูกผักใช่ไหม
อ๋อกำลังขุดนานพี่น้องสิปลูกผักหวานกิน ผักบ้งผักทุกอย่างแหละพี่น้อง ของเฮาน่ะพอได้แท็กแล้วเฮือนแล้วก็เพิ่นสิก็สิขุดนั่นแหละของขุดไว้สีน้าน่ะน้ำเต็มปะล้ออย่างฝนตกมาน่ะ มันกำลังบกคัก
อ่า อาศัยสูบน้ำน้องตัวนั้นมาพี่
อืม เตรียมแหละพี่น้องเอ้ยผม บ่เคยคูณยายแปร
ยืมมัน ยืมสาทอนจากพันหนึ่ง
หากระไทย
นี่แหละ ยืมสาทอนจากพันหนึ่งโต๊ะ
เฮ้ยตัวถามเองแล้วว่าเองน่ะเป็นหนี้ เขาอยู่บ่ เองไปเป็นหนี้เวียดหมื่นบาทเดียวนี่นะ
ดูนะ
เอ้ยไปเป็นหนี้หญ้ากับหมื่นบาทไปใส่ตีนโหลด ตัวหู้อยู่บ่เฮ้ย
โตคือบ่เฮ้ย
ฮะ
ท่านว่าโตเป็นหนีเวียดโตคือบ่เว้า
<coughs>
แม่บอกก็คำมันหลับหวาน
หลับยังเฮ้ย
ยายเป้นั่น
หลับยัง
โอ้ยกูได้เซ็นอยู่ที่ไหน โง่มาหานี่แม่บอกก้องคำพี่
โย่
มาทวงนี่มาทวงเงิน
อืมเจ้าหน่อยพี่น้องสิว่ายายเป้ยืมเงินไปยังคือบ่หายอีกอะโก้ยเบิ่งเอาตามมันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปใส่ตีนรถก็หมื่นห้าหมื่นหกก็ยืมยาน่ะหมื่นหนึ่ง เออคือไปเฮ็ดอันนึงบอนกระเทิบเฮือนนี่ก็ ยืมเวียดน่ะหมื่นหนึ่งเอ้ยเส้นเวียดน่ะหมื่นหนึ่ง เบิ่งเอาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดหยังกับมีผู้ใหญ่ใจดีออกให้โลดก็ใครอยู่ คือผ่านมาแหละเนาะพี่น้องคือในเห็นนั่นแหละคือเขาบอกว่าเพิ่นไปใส่ตีนรถเมื่อเมื่อวานนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีออกให้เพิ่นอันนี้ เว้าตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่อ้อมบ่อ้อมค้อมอีก เว้าซื่อๆตรงๆโลด ของแนวเพิ่นก็ออกคลิปเนาะ ใส่ตีนรถกับผู้ใหญ่ใจดี
พญาเงี้ยงนั่น
อยู่เบื้องหลังก็ได้
ปลูกแล้วไปไปหาขี้ซี่หาขี้ซี่ชั้นสูงพอได้มาจูบน้ำมาสั่น
เจ้าตีเฮ็ดหยังก็มีแต่เป็นหนี้ สิไปหาขี้ซี่อันซื้อน้ำมัน จูบน้ำ เออมันแพงอยู่เฮ้ย ไปมือเดียวได้ร้อยห้าสิบยายแปรไปหาขี้ซี่ได้สองโลกว่าก็ซ้ำนั่นแล้ว มือหนึ่งตัวได้บ่ ตัวนั่งอยู่ร้อยห้าสิบ จะจูดอยู่พี่อ้ายเจ้ายังมาจูดอยู่ จูดคือแบบจะจูดมือนั่นนะ หมดอันมันให้นี่ ข้างไก่เพิ่นเตะออกถิ่มเลยพี่น้อง โถ อืม
ฉันน่ะบ่ได้กินได้ของเป็นอย่างเงี้ย
<coughs> ฮะ
หามากันก็บ่กิน
กินยังเฮ้ย
บ่มีกันก็กินปลาแดก
ไปหายังมาน่ะ
ไปหากบหาเขียดตัว
เอา หันหายกันซะบ่เดี๋ยวนี้นะ ฮะ
ให้บ่ให้กัน
ฮะ
ฮะ
เราบ่ซ้ำเศร้าหาบ่จังหายเรา เราไปหากินมาบ่บ่กินของเราเป็นหยังจะบ่กินสาเหตุ
บ่กิน
เอา คือว่าแนวนั้นบัดนี้ บ่กินก็เอาไปขายพี่เอ้ยบ่สิเงินพี่สั่ง เออไปขายเงินใส่ถุงเจ้าหาจะบ่สิเงินพี่สั่ง บ่กินก็ไปขายเอาเงิน
ประมาณนี้
บ่เฮ้ย เฮ้ยผิดกันใช่บ่กับผัวน่ะ
ค่ะ
โตนะ
บ่ได้ผิดแล้ว
เนี่ยบ่คือบ่กิน
อยากด่าก็ด่าอยากป้อยก็ป้อยอย่างนี้
บ่คือบ่กินสารหาหยังมา
บ่อยาก
เอาคนขวงส่วนนี้ซะ
ของบ่อยาก
โอ้ คนขวง
เพราะมันควงอยู่ไง
เบิดขวงนะยายแปรมึงดู <laughs> ยอมรับ ยอมรับหน้าตาเสยกูสร้างคนเด้
มันเบิดควงยายแปรเหรอไอ้จะควงต่อยายแปร
อืมบ่มีไผ บ่มีไผถ่อไหม
อืม
อืม ผัวไปหามาให้กินดีแล้วตัวสิถากินนั่นนำลูกเขยตัวยังเหิงแหละสิได้กิน
เฮ้ยก็ได้กินอยู่
<coughs> เออคันมันไปก็เบิดมื้อเบิดคืนนั่นแหละก็ได้กินอยู่ดอก
ข้าวนะ
คือเห็นนั่นแหละไปเบิดคืนก็ได้กบสองโตว เธอหนึ่งข้าวแต่เว้นเว้ยมื้อนี้ ซอกหาหยังพี่อ้าย
อืมเจ อืมไปเลย
มันหกโพดบ่ มันหกแล้วบ่เห็น
อืม
อืม สิท้ายจักให้พี่อ้าย
มันฉันก็ปลูกแค่ปลูกไป
หนึ่ง
เอาขึ้นไปอีกให้หนึ่ง
สอง สาม
หน่อยแล้วก็มันก็สิขี้คร้านเขา
สี่ สี่หรือห้าวะ
ไป
สี่หรือห้า
นี่
สี่
ให้น้อย
หาให้น้อยเด้อเฮ้ย
เอาอีกให้หนึ่งมาจบ
เขาแล้วมันก็ต้องให้มันได้หลายแน่เว้ย
อ๋อ เออเออ
ให้เงานะ
ทั้ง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 บักโพดกับบักโม่บ่เฮ้ย ฮะหรือมีแต่บักโพด
อ่าลูกแต่ปกกระโพด
มันก็ปลูกอย่างนี้
อ๋อ ลงแต่ข้าวโพดบ่
อืม
บักโม่มันดูแลยากเนาะพี่อ้ายเนาะ
อืม
ใส่ยมใส่ยาหลายเนาะ
ยา
ลงทุนหลายอีกแม่นบ่พี่อ้าย
อืม
เออ แม่นอยู่ อีสีมันดุเด้อ น้องสาวสั่งความมาเมื่อวาน น้องสาวเต็งบ่ได้มาตัวบ่จมหาเต็งบ่เฮ้ย เจ็บหลังบ่ซะพี่น้องยายแปร น้องสาวบ่ได้มามื้อเดียวเจ็บหลัง โพู้มึงดูไก่ขี้ใส่สาด กินข้าวกันยังเฮ้ยเช้านี่
ก้นหนก
เอาคือได้นก
กดจานไปอันนั้นได้นกน้อยสองตัว
โก้ย ป่นนกว่าซั่น มื้อแลงเด้อเฮ้ยกินยังเฮ้ย
แจ๊ก
จักว่าซั่น บ่อยากนั่งพี่น้องเอ้ยมีแต่ยืนหวนคันนั่งแล้วก็โอ้ยเมื่อเมื่อวานนี่ เมื่อวานกับมื้อซืนนี่มันกินสะบือค่ะพี่น้องเอ้ย แบบคันบ่ไหวน่ะคันอยู่ค่ะ
อันน่ะ น้ำพายนะมันบกยังบกมันหัวเดียวนี่
<coughs> กินบักโม่แล้วเจ็บคอพี่น้องเอ้ย กินมื้อเช้านี่กับสร้าง มันหัวก็อัดเต
หัวนี่แล้ว
โพู้นเอาสาดลงไปล้างไก่ขี้ใส่ไก่มันบ่ขี้ใส่หมอนเฮ้ย